ยี่สิบห้า กันยายน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน เตรียมรับเงินนะครับ เฟสแรกมีการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีหรือครม.ที่ประชุมกันแล้ว เมื่อสองชั่วโมงที่แล้วครับ อ่า ก็มีการยืนยันจากนายกคนใหม่นั่นละเพิ่นว่าจั่งซั้นนะครับ เพิ่นจะโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทครับ ทยอยโอนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า สิฮอดนี้ครับ เข้าในบัตรคนจน เรื่องราวในการสิไปกดเอาเงินนั่นครับ เพิ่นก็มีวิธีอยู่ในอินเทอร์เน็ตลองติดตามข่าวคราวเบิ่งว่าจะเป็นการผูกนะครับ ผูกพร้อมเพย์เข้ากับบัตรประชาชน เข้ากับบัญชีจั่งใดนะครับ ถ้าได้ หนึ่งหมื่น บาทแล้วสามารถกดเป็นเงินสดได้ รอคอยติดตามต่อไปนะครับพี่น้อง ผู้ใดมีบัตรคนจนนะครับ ถือว่าโชคดีในเฟสแรกนะครับ เฟสสองก็บ่มีแนวโน้มว่าจั่งใด แต่ว่าขอให้เฟสแรกผ่านไป ผู้ที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ประมาณ สิบสี่ ล้านคนนะครับ บ่เกินนี้ เอาดีใจนำนะครับผม